สวัสดีครับเอ่อเดี๋ยวผมจะพาไปชมทุ่งกังหันลม ที่อยู่บ้านน้อยพัฒนาครับผมตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าไปดูด้วยกันเลยครับว่าความสวยความงามจะประมาณขนาดไหนครับ เริ่มครับ